เอามาใส่ตรงเส้นจำนวนใช่ไหมแล้วเลือกใช่ไหมใส่ขวาสุดเป็นอะไร
ขวาสุดขวาสุดเป็นบวก
เป็นบวกสลับกับลบบวกแบบนี้ค่ะโอเคคล้ายๆกันอ่ะจัดการให้หน่อยแก้อสมการ
ทำใน
ทำในสมุดค่ะ อ่ะข้อหนึ่งก่อนเลยค่ะ ไหนบอกหลักการหน่อยทำยังไงดีเห็นโจทย์ข้อที่หนึ่ง
ทำไงอ่ะ
ทำไงดีนะ
หนูนึกไม่ออกเลย
3x บวก2ส่วนด้วย
2x ลบ
2x ลบ3น้อยกว่า0ค่ะนี่จะแก้สมการยังไงดีลูก
ค่ะ
ตามสัดส่วนเลยได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ได้เลยเหรอ
ได้ไหม
ไม่ได้
วิกกี้บอกว่ามันไม่ใช่เครื่องหมายเท่ากับถ้าเครื่องหมายเท่ากับคือเอาตัวส่วนมาคูณทั้งสองข้างของสมการฝั่งนี้ตัดปุ๊บส่วนหายใช่ไหม ตรงนี้ก็คือเท่ากับ0อันนั้นทำได้ถ้าเป็นสมการแต่นี้เป็นอสมการ ย้ายข้างไม่ได้หาตัวมาคูณทั้งสองข้างก็ไม่ได้เพราะว่าเวลาที่เราเอาตัวมาคูณเรารู้ได้ยังไงว่าตัวนี้มันติดลบหรือเปล่า ถ้ามันติดลบอ่ะการแก้สมการจะต้องทำการทำไม ทำอะไรกับเครื่องหมาย ถ้านี้ติดลบ มันต้องเปลี่ยนเครื่องหมายไงเราเลยทำไม่ได้โอเคไหมนะคะ แล้วถ้าทำไม่ได้ทำยังไงอ่ะ วิธีการก็คือเอาตัวส่วนที่คิดว่ามันอาจจะติดลบอะไปยกกำลังสองได้เลยค่ะ โอเคไหม ถ้าเราเอาตัว 2x ลบ3ทั้งหมดยกกำลังสองเป็นค่ามีค่าเป็นลบหรือเป็นบวก เลขอะไรก็แล้วแต่พอเอาไปยกกำลังสองมีค่าเป็น
บวก
บวกเสมอใช่ป่ะนี่คือวิธีการแก้ไงโอเคนะเพราะฉะนั้นคือ ครูต่ายจะเอา 2x ลบ3ทั้งหมดกำลังสองเนี่ยมาคูณทั้งสองข้างของอสมการ ต้องกลับเครื่องหมายไหม
อืมไม่ต้อง
ไม่ต้องเพราะอะไร
เพราะเป็นบวก
เพราะมันเป็นบวกแล้วค่ะ เสร็จแล้วมันตัดได้แล้วค่ะ ตัดอะไรได้คะ
ตัด ตัดอะไรได้อะ
เรียนการคูณพหุนามมาแล้ว
ตัดสองลบสอง
ตัดอะไรได้คะ
ตัดสองคูณสอง x ลบสาม
นี้มี2ตัวตัดได้1ตัวเพราะเหลือไหม
เหลือ
เหลือข้างบน1ตัวเพราะฉะนั้นได้อะไร
ได้สอง x ลบสาม
2x ลบ3เหลืออยู่1ตัวค่ะไปคูณกับของเก่าคือ 3x บวก2ค่ะเครื่องหมายเดิม0คูณอะไรก็ได้
ศูนย์
0ถูกต้อง แล้วถ้าเป็นแบบนี้คิดต่อได้ยัง
ได้แล้ว
ได้แล้ว เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นเศษส่วนพหุนามแล้วมันเป็นอสมการธรรมดา วิธีการคือทำอะไรคะ
ไปไอ้นี่แทนอะไร x เท่ากับ
จับมาหาว่า x ต้องเท่ากับ 0 ใช่ไหมอ่ะ จัดการเลยค่ะ 2x ลบ3เท่ากับ 0 ตัวหนึ่ง 3x บวก2เท่ากับ 0 ตัวหนึ่งแล้วย้ายข้างสมการได้ x เท่ากับเท่าไหร่คะ
ได้เท่ากับ3 3ส่วน2
ขอบคุณค่ะ อีกตัวค่ะ x
ได้ลบ2ส่วน3
ลบ2ส่วน3ค่ะ
แล้วก็ไปแทนตรงเส้น
โอ้ใช่ ไปแทนเป็นเส้นจำนวนค่ะ2ส่วน3กับลบ2ส่วน3อะไรน้อยสุด
ลบสอง
เอาไว้ทางซ้ายมือ เครื่องหมายเป็น
เครื่องหมายเป็นบวก เอ้ย เครื่องหมายตรงไหนอะครู ตรงเส้นเหรอคะ หมายถึงเครื่องหมาย อ๋อหมายถึงตรงนั้น
ใช่
เป็นลบเอ้ย
เป็น
ลบ
ขวาสุดเป็นอะไร
บวก
เป็นบวก เป็น
ลบ
ลบ แล้วก็เป็นบวก
บวก
เราลืมอะไรหรือเปล่า ลืมอะไรหรือเปล่า ลืมอะไรหรือเปล่า ตัวส่วน ห้ามเป็นอะไร
ห้ามเป็น ห้ามเป็น
ห้ามเป็นอะไร ห้ามเป็นศูนย์ เขียนไว้ไหม ไม่ได้เขียนเลย ใช่ไหมคะ ค่ะตอนนี้ที่เราตัดไปอะพอมันหายปุ๊บ แต่ว่าพอหายเมื่อไหร่จะต้องทำไม เขียนทันทีใช่ป่ะ ที่คุณไต่เคยบอก เพราะฉะนั้นก็คือไปคอมเมนต์เลยว่าเอห้ามเป็นไร
ศูนย์
หมายถึงว่าเอาตรงเนี้ยว่าห้ามเท่ากับศูนย์อะ เพราะฉะนั้น
อ๋อ
x อะได้เท่าไหร่
ได้เท่ากับ3ส่วน2
ไอ้3ส่วน2อะห้ามเป็นนะจ๊ะ
นะคะ
โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือห้ามเป็นลบ3ส่วน2ไปคำตอบที่เลือกเครื่องหมายน้อยกว่าเอาช่วงลบช่วงบวก
เอาช่วงลบ
ช่วงลบเป็นทึบหรือโป่ง
เป็นทึบเอ้ยเป็นโปร่ง
เป็นโป่งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเขียนคอมเมนต์ไว้มีประโยชน์ไหม
มี ป่ะ
มันทำไมอยู่แล้ว มันเว้นอยู่แล้วอะค่ะ โอเค มันก็คือ โอเค ไม่ทำให้คำตอบเราเปลี่ยน
อ๋อ
ได้ไหม แต่ถ้าโจทย์ข้อนี้เป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับ นั่นหมายถึงว่า
อันนี้มัน
ตรงนี้มันต้องเป็น
เป็นทึบ
ทึบทึบกี่อัน
สอง
สองอันเลยไหม
อันเดียว
อันเดียวเพราะอะไร
ทำไมอะ
ก็อี3ส่วน2มันตอบได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ ก็ต้องเอาออก โอเคไหมคะ ก็บอกแล้วว่าคือเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าเปลี่ยนก็คือคำตอบจะเปลี่ยนไปทุกครั้ง เพราะฉะนั้นต้องพิจารณาทุกรอบ ได้เนาะ ตื่นเต้นแค่ไหน เลขที่ออกได้แก่ เลขที่16ค่ะ ต้องตกใจขนาดนั้นเลยเหรอ ใคร16คะ โอเคค่ะ ช่วยบอกคำตอบหน่อยค่ะ เซตคำตอบคืออะไรคะ ฮัลโหล ยังอยู่ในสายไหมคะ ปิดหรือเปิด เปิดค่ะ เปิดอะไรคะ แล้วก็ถึง เปิด เก่งมากค่ะ ตบมือให้ตัวเองเร็ว ตบมือด้วย 27 1 4 7 20 เชิญค่ะ เข้ากลุ่มค่ะ
นั่งไหน
แต่ว่า คุณต่ายมีคำถามอยู่7ใบ
ไม่มีโต๊ะอ่ะ
อะรวบเลย ก็เนี่ยข้างหน้าข้างหลังเนี่ย เอาเก้าอี้ดึงออกมาแล้วก็โต๊ะรวบ ลูกอะมาอยู่นี่ได้ไหมเกจะได้นั่งนี่ นั่งเก้าอี้เกก็ได้ กิติมศักดิ์ตูดนุ่มเลย
เฮ้ยนั่งเลยเถอะ
ปรึกษากันค่ะ ไม่ทำคนเดียวนะคะ
ก็
มีเพื่อนกลุ่มไว้ให้
ทำคล้ายๆกับสมการแค่อันนี้มันเป็นหนึ่งใช่ไหมเราก็แค่ย้ายหนึ่งมาเป็นลบ ใช่แล้วอันนี้มันไม่มีส่วนเราต้องเอาอันนี้ไปคูณกับหนึ่งให้ได้ แล้วก็เอามาหาค่าคำตอบ แหละ
คือเอานี้คูณกับหนึ่ง
ใช่แต่คำถามก็คือ มันไม่ตอนนี้ได้สมการเราไม่สามารถเอาไปคูณกับศูนย์ได้
ก็ไม่คูณกับศูนย์ไง
แต่เราเอาไปกำลังสองได้
เราก็แยกตัวประกอบไงมันเป็น หลักการมันคือแค่ยกตัวอะไรคะ ยกตัวส่วนขึ้นไปคูณกับข้างบนตัวเศษไง ก่อนที่จะคอมเมนต์ ว่า x ห้ามเป็นอะไรอ่ะใช่ป่ะ
มีอันไหนให้ยก
อะไร
เอ้ยไม่ใช่ดิ
โอ้ ไหนดู
โค้ด
ต้องทำไมคะ ตัวที่ทำให้ส่วนเป็นศูนย์คืออะไรคะ ตัวที่ทำให้ส่วนเป็นศูนย์ตอนที่แทนค่าตรงนี้ค่ะ x ลบ3ต้องไม่เท่ากับ0ย้ายข้างเอาลบ3ไปฝั่งนู้นได้เป็น x ต้องไม่เท่ากับ3ถูกต้อง เพราะฉะนั้น x ห้ามเป็น3จำเอาไว้ข้อนี้ ใช่ไหมคะ ถ้าเป็น3ก็คือหาค่าไม่ได้ถูกต้องไหม
ลองย้ายแล้ว
ง่ายจังเลยฉันฉา
ก็แยกตัวต่อแล้วเอาตัวเศษมาบวกลบกัน
อ๋อก็เอามาหา
บวกไหม เวลาลบคูณนี่ลบคูณกี่ตัว โอ้ยลืมหมด ใช่ ใช่มาถูกทางค่ะ x ห้ามเป็นอะไรคะ ห้ามเป็น5กับ ห้ามเป็นลบ3ด้วย แล้วก็เอาตัวเลขทั้งหมดไปใส่บนเส้นจำนวนได้เลย แล้วไปดูลึกกับโป่งนั่นแหละที่สำคัญ แค่นั้นเองเสร็จแล้ว